สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มาพบกับสาวสกลคนบ้านๆ ผู้เก่ามาหาพี่น้องแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้สาวสกลพาพี่น้องมากินแหนมเนืองจ้า แหนมเนืองนี้เป็นอาหารประจำชาติเวียดนามเนาะ แต่ว่าคนสกลนคร นครพนมเนี่ย มุกดาหาร จะคุ้นชินกับอาหารชนิดนี้มากเลยจ้ะ เพราะว่าพวกเราได้วัฒนธรรมมาจากประเทศเพื่อนบ้านเนาะ เพราะว่าสมัยสงครามเวียดนามเนี่ย เขาย้ายถิ่นฐานกันมาอยู่แถวนี้กันเยอะจ้ะ แล้วพวกเราก็เป็นอาหารที่แบบชินปากมากตั้งแต่เด็กๆ <laughs> เพราะว่าสาวสกลน่ะอยู่อำเภอเมืองเนาะ เขาก็จะมีแบบอาหารพวกนี้ขายอยู่จ้ะ มาเด้อจ้ะ มื้อนี้กะพร้อมแบบเครื่องแบบเต็มแน่นเลย เขาก็จะมีเป็นแตงกวา แล้วก็มีนี่กล้วยตานีเด้อจ้า บ้านเฮาก็กินกล้วยตานีคือกันเนาะ แล้วก็มีหมากม่วงจ้ะ กระเทียม แล้วก็พริก ผักก็จะมีเหมือนกันเลย พื้นบ้านมีผักอะไรเราก็กินแบบนั้น สลัด แล้วก็มีผักแพวนำจ้า มีผักแพว เห็นแล้วคึดฮอดซาไก่เนาะ แล้วก็ได้โหระพานำจ้ะ ผักหอมเปรย์ก็มีเด้อ นั่นแน่ มาเด้อจ้ะ กินกับสาวสกลเด้อ อันนี้เราต้องห่อเนาะ ห่อเมี่ยง โอ้ ใส่แหนมเนืองเลยจ้า ขอเยอะๆ หน่อย <laughs> แตงกวา มะม่วง นี่ ข้าวปุ้นจ้ะ อ๋อ ใส่กระเทียมด้วย พริกโรยลงไปเลย โอ๊ย หล่น เอาใหม่ นี่ ราดน้ำจิ้มจ้ะ ฉ่ำๆ อื้อหือ คำใหญ่ๆ เลย ว้าว น่ากินมาก นี่ มาเด้อจ้ะ แซ่บๆ กับสาวสกลเด้อ โอ้ย กลืนน้ำลายก่อน <laughs> อร่อยมาก หอมผักแพว เผ็ด ครบเครื่องมากเลย น้ำจิ้มเยอะๆ จ้ะ ว้าว ได้กินแบบนี้ก็คิดถึงบ้านจ้ะ <laughs> เดี๋ยวนี้เนาะ ของกินเราไปทั่วถึงหมดละ เหมือนอาหารอีสานแหละก็มาขายที่กรุงเทพฯ ส้มตำ ไก่ย่าง นี่ก็เหมือนกัน มาขายที่กรุงเทพฯ ด้วย คนที่รักสุขภาพเขาก็ชอบกินจ้ะ เพราะว่าส่วนใหญ่อาหารเวียดนามเขาจะเน้นผักเนาะ นี่จ้ะ ใหญ่ๆ อีกแล้ว แซ่บๆ จ้ะ แม่สาวสกลมักกินขนาดจ้ะ แหนมเนืองเนี่ย หนึ่งเรามักกินผักอยู่แล้วอะเนาะ แล้วพอมาเมี่ยงใส่นำกันให้มันครบทุกอย่างแบบนี้มันจะกลมกล่อมมาก เติมน้ำจิ้ม